บ้านเค้ามูลคดีเนี่ยนะฮะถือได้ว่าเป็นบ้านที่เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆสำหรับคนบันเทิงนะครับแล้วก็รวมไปถึงคุณผู้ชมทางบ้านหลายๆท่านด้วยเราอยากจะขอความเห็นหน่อยฮะว่า ตัวอย่างจากความรักของคุณพ่อที่มีต่อคุณแม่คุณยุ้ยได้เอามาใช้ตรงไหนในส่วนไหนบ้างในการที่จะเอามาเชื่อมแล้วก็เอามาสานสัมพันธ์ในครอบครัวของเราที่เพิ่งจะเริ่มต้น
ตัวอย่างที่ชัดเจนคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพ่อกับแม่ไม่เคยปล่อยมือกัน
ครับ
ก่อนที่จะมีเรื่องนี้เนี่ยปัญหาของพ่อกับแม่เนี่ยมันไม่ใช่มีแค่นี้
ครับ
ตั้งแต่ทั้งคู่ยังแบบแข็งแรงทั้งคู่ปัญหาในชีวิตครอบครัวเนี่ยมันเยอะมากมันเยอะมากแล้วทุกคนก็ เห็นว่าแบบแม่กับพ่อก็ยังอยู่ด้วยกันมาเพราะว่าท่านไม่เคยปล่อยมือกัน คือบางเรื่องเนี่ยมันก็อาจจะหนักบ้างเบาบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่พ่อพูดคำหนึ่งว่าเมื่อวันที่พ่อเลือกแม่แล้วเมื่อวันที่เราเลือกกันแล้วเราตกลงใจว่าเราจะเป็นคู่ชีวิตกันแล้ว มันก็ต้องก้าวผ่านไปให้ได้ด้วยกันอะไม่ว่าจะใครจะแบบจะเป็นยังไงก็ตามจนถึงวันนี้เมื่อวันที่แม่ล้มป่วยไป ก็จะต้องอยู่ข้างๆกันแล้วก็แบบสู้ไปด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะไม่ทิ้งกัน
กลับมาถึงครอบครัวของยุ้ยเองบ้างตอนนี้
ค่ะ
ทำอะไรฮะสองคนกับโด่ง
ของยุ้ยหลักๆเลยนะคะก็คือทำธุรกิจส่วนตัวกับเลี้ยงลูกเป็นหลัก
ครับ ครับ ครับ
ก็คือ เอาเฉพาะอายุลูกเนี่ยก็เกือบ5 ปีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่ายุ้ยหายไปจากวงการ
ครับ
วงการเลย
เนี่ยอย่างน้อยประมาณ5 ปีแน่ๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็เป็นความสุขเพราะว่า
อุทิศตนเลี้ยงลูกเลย
ถูกคือยุ้ยก็แบบเหมือนพุทธแหละว่าก็อ่านหนังสือเยอะมากตอนที่ตั้งแต่ท้องจนลูกเริ่มโตอะไรเงี้ยก็อ่านเยอะมากแต่ว่า
ครับ
ก็เห็นว่าแบบจริงๆแล้วสิ่งที่เราอ่านไปเอามาใช้กับเราได้ในเรื่องของพื้นฐาน แต่ว่าปรับกับเด็กแต่ละคนเท่านั้นเพราะเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันเราต้องเข้าใจในตัวลูกเราก่อน
ไม่เหมือนกันใช่
ครับ
อะไรเงี้ยค่ะแต่คือสิ่งที่อ่านและจำจนถึงวันนี้ก็คือ เขาบอกว่าการที่แบบ ในช่วงวัยอนุบาลของเขาตั้งแต่แรกเกิดจนถึงวัยอนุบาลเนี่ยแล้วเราอยู่กับเขาให้ได้มากที่สุด ใช้ชีวิตอยู่กับเขาให้มากที่สุดอ่ะมันจะเป็นผลดีกับลูกมากทั้งในเรื่องของในแง่ของจิตใจ
อื
เมื่อลูกได้รับความอบอุ่นอย่างแบบแท้จริง
ม ครับ
รวมถึงสิ่งที่เราได้ปลูกฝังกับเขาตั้งแต่เขายังเล็กเนี่ยเขาจะแบบ ถ่ายทอดรับการถ่ายทอดแล้วก็ได้รับความผูกพันจากเราแบบดีมากเพราะยุถือว่า ลูกเนี่ย เมื่อวันหนึ่งที่เขาโตขึ้นมากๆมากๆมากๆเนี่ยเราก็อาจจะเลี้ยงเขาได้แค่ตัว
อืม
เพราะว่าเขาต้องเจอกับอะไรเยอะมากๆอ่ะคือเขาอาจจะเริ่มห่างเราไป
ครับ
เร็วกว่าสมัยก่อน สมัยก่อนอาจจะเริ่มมัธยมก็เริ่มแบบติดเพื่อนแต่เดี๋ยวนี้อาจจะสักแบบป.4 ป.5 อาจจะแบบไปแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือแบบ
เป็นเรื่องที่ต้องทำใจนะฮะ
ถูกต้องทำใจแต่ว่ามันก็เป็นช่วงเวลาที่เราได้ตักตวง
สมัยนี้ ครับ
ช่วงนี้อะไรเงี้ยแล้วมันก็สร้างความสุขให้เราได้มากด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ครับอะไรจากน้องพริมที่สร้างรอยยิ้มให้กับคนในบ้านได้มากที่สุด
แล้วนี่ ค่ะ
ความไร้เดียงสาของเขาความตลกของเขาอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเด็กทุกคนแหละมีความไร้เดียงสา
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าอาจจะแบบในมุมมองที่ต่างกันออกไปอะไรเงี้ยค่ะคือลูกเราอะทำอะไรมันก็น่ารักอะสำหรับเรานึกออกไหมคือมันทำให้เรายิ้มได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแม้ในเวลาที่ดื้อเราก็เครียดในขณะนั้นแต่ว่าแบบเราก็ต้องสามารถจัดการกับลูกเราให้ได้แต่แบบเมื่อเขาในทำในสิ่งที่แบบ
ใช่ใช่
บางทีเราไม่คาดคิดไม่คาดฝันที่เขาจะพูดออกมาหรือเวลาเราป่วยเราไม่สบายแล้วเขาพูดออกมาในแต่ละอย่างคือแบบน้ำตาแทบร่วงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะคือมันสิ่งที่แบบ มันสุดยอดในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
กำลังใจที่ดีที่สุดในตอนนี้ก็คือลูกหรือเปล่าคะ
สำหรับยุ้ย
ค่ะ
จริงๆลูกเนี่ยมากแต่ว่าทุกคนในครอบครัว ก็ช่วยด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยทั้งคุณพ่อด้วย โด่งด้วยพี่ชายด้วยทุกคนหมดแต่สำหรับพ่อเนี่ยยุ้ยว่าน่าจะเป็นหลานอ่ะ
ค่ะ
ใช่
ใช่เห็นพ่อรองบอกว่า
เป็นพลังชีวิตเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่บอกว่าถ้าไม่มีน้องเนี่ยแย่แน่
ใช่เพราะเขาพูดเลยเขาบอกว่าแบบเขาพูดกับพริมว่าแบบถ้าตาไม่มีหนูตาแย่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า พิมอะก็จะได้เห็นมุมที่ตาแบบชอบเหม่อชอบนั่งคนเดียวแล้วก็เหม่ออะไรเงี้ยบ่อยพิมก็ชอบเข้าไปแบบ เข้าไปอ้อนเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตาก็จะแบบรู้สึกว่า คือกลับมาบ้านเนี่ยได้ยิ้มไม่ว่าจะเครียดจากอะไรมาก็ตามเนี่ยกลับมาก็ได้ยิ้มเพราะว่าพิมพ์เขาไม่รู้เรื่องนี่เขาก็มาถึงเขาก็ตลกของเขาไปเรื่อยเปื่อยเขาไม่รู้ว่าอะไรเขาก็เล่นสนุกของเขาไปมันก็ทำให้ตาได้ยิ้ม
ครับ มีชีวิตชีวาขึ้น
มีชีวิตชีวาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นตานี่ก็แบบ ค่อนข้างที่จะแบบ ทุกอย่างกับหลานนี่ก็คือได้หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ฟังแล้วมันก็ ในร้านมันก็ยังมีดีนะฮะ <coughs> ยังมีความกระชุ่มกระชวยเกิดขึ้นบ้างนี่อ้อนคุณตาขนาดไหนครับน้องพิมพ์ที่ว่าอ้อนเนี่ย
ใช่
มีการแบบ หลอกพาคุณตาไปซื้อของเล่นที่อยากได้อะไรแบบนี้เหมือนบ้านอื่นๆไหม
ไม่อ่ะไม่ค่อยค่ะแต่อ้อนคุณตาพาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าอ้อนเนี่ยจะเป็นอ้อนแบบคำพูดมากกว่าเพราะพิมจะเป็นคนเด็กที่แบบ
ไม่แนวนั้น อืม อ๋อ
รู้จักพูดในสิ่งที่แบบ
ครับ
บางทีเหมือนแบบ มีใครบอกสคริปต์มาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะคือเหมือนกับว่า
อืม
สมมติเวลาตานั่งเหม่อๆอยู่อะไรเงี้ยเคยมีครั้งหนึ่งที่พิมพ์แบบเหมือนทำเป็นแบบหยิบกระเป๋าคุณแม่แล้วก็เดินออกไปบอกว่า เนี่ยน้องพิมพ์อาจจะไปทำงานหาเงินมาให้คุณตาและอะไรอย่างเงี้ยคือแบบตาก็แบบ ปลื้มอะไรอย่างเงี้ยทั้งนั้นที่จริงๆพิมพ์ก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกแต่ว่าแบบพูดไปตามภาษาเด็กอะไรเงี้ยตาก็ยิ้มปลื้มอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ตอนนี้พี่ยุ้ยทำงานเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะแล้วก็เป็นคุณแม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คิดที่จะกลับมาอยู่ในวงการอีกไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าคิดที่จะกลับไหมเนี่ยตลอดเวลาที่เลี้ยงลูกก็คิดถึงอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะแต่ว่าบางทีเนี่ยอย่างที่บอกว่า
ค่ะ
ยุ้ยค่อนข้างที่จะแบบเหมือนวิตกจริตเกี่ยวกับลูกแล้วก็ขี้กังวลเกี่ยวกับลูกเพราะฉะนั้นยุ้ยจะห่างลูกไม่ค่อยได้ แล้วก็คงไม่มีใครที่เขาจะมานั่งรอเวลาของคุณแม่ที่แบบนึกออกไหมก็คือเขาก็คนอื่นก็มีเยอะแยะอะไรเงี้ยแล้วพอเวลาผ่านไปอะไรเงี้ยมันเมื่อถึงวันหนึ่งที่เวลามันเริ่มลงตัวลูกเริ่มพูดรู้เรื่องขึ้นลูกเริ่มที่แบบรู้สึกว่าอยากจะอยู่กับคนอื่นอยากจะอยู่กับแม่เพื่อนอยากจะอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างงี้ก็เริ่มรู้สึกว่า บางทีมันก็ มีอะไรที่น่าห่วงน้อยลงแล้วเราก็จะมีเวลาไปทำอย่างอื่นได้บ้างแล้วนะอะไรเงี้ยมันก็ถึงเวลาที่แบบ
อาจจะมีเวลา
เหมาะเจาะที่แบบพอดีมีงานติดต่อเข้ามาแล้วเราก็รับได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ตอนนี้รับแล้วหรือยังคะ
รับแล้ว
รับ
ก็เริ่มแล้ว
ค่ะ
แล้ว
เริ่มแล้ว
รับแล้ว
อืม
อืม
ลูกกับสามีใครเลี้ยงง่ายง่ายกว่ากันคะ
ลูกค่ะ
<laughs>
<laughs>
ทำไมถามอย่างนั้นนะคุณแอนจี้
อ้าวก็ไม่แน่ก็อยากรู้ไง
ลูกเลี้ยงง่ายกว่าค่ะ
เหรอ
จริงเหรอทำไมอะคะ
สามียากยังไงสามียากยังไง
สามีเลี้ยงยากเหรอคะ
ลูกไม่ค่อยมีฟอร์มไงฮะสามีฟอร์มเยอะ
อ๋อ
อ๋อ
คือ
แนะนำอะไรหน่อยไหมฮะนี่กำลังจะแต่งงานออกเรือนเหมือนกัน
ใช่เอ้ยแต่
ฟังอย่างนี้เลยจะแบบ ไม่แต่ละคนไม่เหมือนกันคือจริงๆแล้วเนี่ย
<laughs>
ก็เขาก็ไม่ได้ เลี้ยงยากนะ
อืม
คือ
<laughs>
เอาเป็นว่าแบบจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเวลาที่เรามีลูกแล้วเนี่ย
ครับ
ทุกอย่างเนี่ยมันจะคิดเรื่องสามีน้อยลงเอาจริง
อืม
คือทุ่มกับลูกหมดซึ่งบางทีเนี่ยไม่ค่อยดีนะ
สามีไม่งอนเหรอคะ
ถ้ามีลูก คือยุ้ยเคยพูดกับเขาแบบเคยพูดกับเขาสมัยที่ท้องตอนที่ท้องอะไรเงี้ยเพราะว่า เขาดูแลใช่ไหมคะก็แบบบางทีนอนคืนก็นวดกันอะไรเงี้ยหานู่นหานี่กันยุ้ยก็จะพูดว่า เนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดเราคลอดมาแล้วนะพอเราเริ่มแข็งแรงแล้วนะเราจะแบบ ดูแลเธอกลับอะไรเงี้ยคือยังเขียนไว้ในสมุดบันทึกที่บันทึกให้ลูกทุกสัปดาห์เลยนะ ทุกวันนี้เขายังทวงอยู่เลยว่าไหนอะ
ไหน
<laughs> ไหนอะอะไรเงี้ย
ไม่ว่างอย่างนี้ใช่ไหมฮะมีเทคนิคในการเติมรักให้กันยังไงฮะเพราะว่าทราบมาว่าคบกันมายาวนานมากแล้วก็จนแต่งงานมีลูกเนี่ยรวมแล้วร่วม20ปี
ใช่
นะครับก่อนที่จะแต่งแล้วรวมถึงแต่งเนี่ย ทำยังไงอ่ะมีเคล็ดลับยังไงบ้าง
เทคนิคในการเติมรักบอกได้เลยว่าไม่มี
อ้าว
เหรอ
คือมันต้องทำให้มันเหมือนวันแรกๆที่คบกันเพราะว่าเป็นคู่ที่แบบตั้งแต่แรกก็ไม่เคยหวานไง
อืม
คือเป็นคู่ที่แบบเรื่อยมากอะเรื่อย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 มากๆคือตั้งแต่คบกันมาเนี่ยจะ20 ปีเพิ่งดูหนังด้วยกันประมาณ2 เรื่อง
อื
โห
ม โอ้คุณโด่งจีบไม่ลงทุนเลยนะครับเนี่ย
คือ จริงคือแบบ <laughs> คือเหมือนกับว่าต้องปรับตัวเข้าหากันอะคือเมื่อก่อนอะยุ้ยเป็นคนโรแมนติกมาก
ครับ ฮะ
แต่ตั้งแต่คบโด่งตอนนี้ยุ้ยไม่โรแมนติกแล้วอะคือ
อืม
ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็ มันจะต้องเปรียบเทียบว่าโอเคสิ่งที่แบบเขาขาดหายไปกับสิ่งที่แบบบางทีเขาเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่ามันใช่อ่ะแต่ความใช่นั้นบางทีมันก็บอกใครไม่ได้อ่ะนึกออกปะมันก็คือแบบ
อืม
มันเนื้อคู่อะเนาะใช่ไหมคะ
ใช่บางทีมันก็พูดยากอ่ะคือแบบบางทีเรารู้สึกว่า
อืม
อะอย่างยุ้ยเมื่อก่อนเนี่ยรู้สึกว่ายุ้ยเป็นคนที่แบบ ทำอะไรแบบไม่ได้เลย เป็นคนที่แบบพ่อกับแม่จริงๆเนี่ยพ่อกับแม่ตามใจแบบตามใจแล้วก็คือเหมือนแบบมีคนช่วยดูแลแล้วก็ได้ทุกอย่างเหมือนจะทำอะไรไม่ค่อยเป็น
อืม
โด่งเนี่ยรู้ในจุดนี้มากอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบพยายามทำให้ยุ้ยรู้สึกว่า ยุ้ยต้องอยู่ด้วยตัวเองให้ได้ อะไรเงี้ยเพราะเขาพูดตลอดว่าแบบ เธอต้องทำให้ได้ เธอต้องอยู่กับลูกได้วันหนึ่งเธอต้องคิดไว้แล้ววันหนึ่งถ้าเราไม่อยู่ เธอกับลูกต้องอยู่แล้วต้องยืนให้ได้อะไรเงี้ย คือยุ้ยรู้สึกว่ายุ้ยแบบได้โตขึ้นแล้วก็ รับอะไรในโลกนี้ได้เยอะขึ้น เพราะเมื่อก่อนจะเป็นคนที่แบบเซนซิทีฟมาก แล้วก็เหมือนอ่อนไหวมากกับแบบคำพูดคนกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เจอมา
ครับ ครับ
ณวันนี้เนี่ยยุ้ยเจอในสิ่งที่มันหนักมากนะ หนักมากหนักมากในชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งที่จะรับได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบ เรื่องธุรกิจก็ตาม หรือแม้กระทั่งเรื่องคุณแม่ คือหลาย ๆ อย่างมันรู้สึกว่าแบบมันเข้ามาพร้อมกันบางทียุ้ยก็แบบ ถ้าเกิดว่ายุ้ยไม่ได้รับ วัคซีนที่โด่งสอนมาในเรื่องของการดูคนหรือการแบบมองคนหรือการแบบให้อภัยการอะไรเงี้ย บางทียุ้ยอาจจะไม่ได้แบบเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อยากขอบคุณคนที่ให้กำลังใจครอบครัวเรายังไงบ้างคะ
ไม่ว่ายุ้ยจะไปที่ไหนเนี่ยหรือไปออกรายการอะไรเงี้ยยุ้ยบอกหมดเลย เพราะว่ายุ้ยแบบจากใจจริงยุ้ยอยากจะขอบคุณทุกๆคนผ่านตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าทุกกำลังใจที่ได้มาไม่ว่าจะทางไหนก็ตามทางโซเชียลหรือว่าฝากคนอื่นมา หรือว่ายุ้ยไปเดินไปไหนแล้วเดินเข้ามาบอกเจอกันในลิฟต์แล้วบอกคุณแม่เป็นยังไง คือทุกกำลังใจมันมีค่ามากอะเพราะว่าคุณไม่รู้หรอกว่าบางทีเนี่ยไปเจอยุ้ยในลิฟต์ตอนนั้นยุ้ยอาจจะกำลังแย่อยู่มากๆอะ แล้วคุณมาถึงคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะนั่นคือแบบ ทำให้ยุ้ยแบบรู้สึกดีมากอะยุ้ยดีใจมากที่แบบ รู้ว่ามีคนห่วงคุณแม่เยอะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราเยอะนะคะ ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะแอนจี้กับพี่พุทธก็ให้กำลังใจ
ครับ
ค่ะ
พี่ยุ้ยนะคะ แล้วก็ครอบครัวพี่ยุ้ยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอให้แม่ทุมเนี่ยหายไวๆด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอให้สุขภาพ
ค่ะ
ขอบคุณ
แข็งแรงนะครับ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ทุกวันเอาละครับคุณผู้ชมครับและนั่นก็คือทั้งหมดนะฮะของรายการ
ะ
True Insider Weekend ในวันนี้นะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่พวกเราทุกคนนะครับควรจะทำตามเป็นอย่างยิ่งก็คือการที่เราไม่ปล่อยมือกันนะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นความสัมพันธ์ในครอบครัวนั้นทุกๆคนแน่นอนครับว่ามันมีความรักอยู่แล้วที่เกิดขึ้นในครอบครัวแต่ว่าการที่จะพูดถึงแสดงออกให้เห็นหรือว่าย้ำมันบ่อยๆนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้กับความรักที่จะมีให้กันนะครับทำให้อีกฝ่ายหนึ่งหรือว่าคนในครอบครัวนั้นรู้สึกมั่นคงแล้วก็ปลอดภัยสุดท้ายแล้วก็จะมีความสุขทุกๆคนนะครับขอให้ครอบครัวของคุณผู้ชมเองมีความสุขด้วยเช่นกันนะครับและวันนี้พวกเราทั้ง3คนขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ